แบะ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 
ผมตอบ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 เอาผมตอบ
ได้แล้วไงก็ช่วยกันตอบไง ไอ้ที่ยกมือไม่รู้ชื่อเพลงอะไร
ธรณีกันแสง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมีคนตอบมีคนตอบ
ตอบตอบ
ก่อนมาเจอกับพวกเรา
ฝากกดไลค์
กด Subscribe
ช่อง madan.fun ครับ
เย้
สวัสดีครับ พวกเรา
เอ
ทำไมเดือดขนาดนั้นน่ะ
สวัสดีครับโบนัส ELEMENT ครับ
สวัสดีครับกาด ELEMENT ครับ
สวัสดีครับแบงค์ ELEMENT ครับ
สวัสดีครับทอไล ELEMENT ครับ
สวัสดีครับบัต ELEMENT ครับ
เย้วันนี้สนุกสนานกันมากก็ถ่ายกันไปเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็ดูจาก prop ดิโอ้โหเต็มไปหมดเลยวันนี้
เทไปหมด
ไม่คือถ่ายประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ว่าเล่นเกมประมาณ 5 ชั่วโมง
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นเกมต่อแล้วเนี่ย ไปเจอกัน
มันแต่เท่มากเลยแต่ละคนก็มี prop กันเนี่ยอย่างผมก็เป็นไม้ก่อนของคุณเป็นอะไรกัน
ของผมเป็นลูกบาสนะนี่
ของผมเป็นเครื่องเสียงหูฟัง
แล้วของคุณอ่ะ
ของผมเป็นเซิร์ฟสเก็ตครับ
แล้วแต่งตัวเป็นมาริโอ
ของผมเป็นปืนยิงเงินนะครับผม
สายเปย์
สายเปย์ครับสายเปย์ครับ
เป็นยังไงเมื่อกี้ไปบอกเพลงมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะคุณแต่ละคน
เรียบร้อยครับ
ของผมโหเพลงผมง่ายมากใครได้ยินก็คือจะร้องอ๋อเลย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ยัง
ใครจะเริ่มเล่นคนแรก
เอาเมื่อกี้ใครบอกเป็นคนแรกก็ไปเลย
ผมว่าผมเล่นคนแรก อยากเล่นแหละ โจทย์ของผมก็คือ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆเป็นคนเลือกเพื่อนๆต้องเป็นคนตอบให้ได้ มีสัตว์ทั้งหมด 8 ชนิด
ให้เพื่อนเลือกด้วยเหรอ
เพื่อนเลือกแมวนะคะเมียวเมียว
เหมียวเหมียว
ลิง เจี๊ยบเจี๊ยบไก่เอ๊ะเอ๊ะวัว มอมอ หมูอุดอุดแพะแบะแบะเป็ดก้าบก้าบและหมาโฮงโฮงเลือกอะไรกันคะทุกคน
ผมว่าแพ้
ผมว่าแพ้
ครับ
เอ้าหัวเราะอะไร
เอา
ก็เอาตามเอาตาม
มานั่งหัวเราะอะไรเนี่ย
มันคิดอยู่มันตลกอ่ะ
เป็นไงคะ
ไม่ทันร้องเลย
พร้อมแล้ว ไปฟังคำใบ้จาก
อ๋อ
โอ้ย
แบะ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 
เฮ้ย
แบะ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 
ตอบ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 เอาผมตอบ
ได้แล้วไงก็ช่วยกันตอบไงช่วยกันตอบใช่ไหม
เอาไม่ใช่รอบตัว
เราเป็นพวกเดียวกัน
รวมเลยไหม
รวมเลยคำตอบคืออยู่ต่อเลยได้ไหม
ไหม
ถูกต้องนะครับ
วันนี้เราก็ได้คนที่โดนบทลงโทษแล้ว
เย้ เอาไม้
บทลงโทษไปโดน
ไม่แล้วรีวัดกันยังไง
อ่ะเก่ง
รอดแล้ว
รอดแล้ว ต่อไปใครเป็นคนที่สองคะ
ไอ้นี่
แมวแมวแมว
อ่ะผมก็ได้ผมก็ได้ผมก็ได้
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ไม่
พี่กาด
กลัวไปไม่ถูก
พี่กาดเป็นเสียงอะไรดีคะทุกคน
กำลังคิดว่ามีอะไรบ้าง
หมูหมู
มอบัวบัวบัว
เสียง
เจี๊ยบเหรอลิง
ลิงขอทำภาพด้วยได้
คือแบบมันยังลากเสียงยาวเจี๊ยกมันจะเจี๊ยกเจี๊ยก
เออ
เป็นเสียงอะไรคะ
เป็นลิงครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เสียงลิงเริ่มค่ะ
เจี๊ยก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 
แดงกับเขียว
แดงกับเขียวเหรอ
แดงกับเขียวเหรอ มันชื่อเพลงอะไรชื่อเพลง
ตอบได้ไหม ถูกต้องครับแดงกับเขียวครับผม เฮ้ยเขารู้อ่ะตรงนี้
ไอ้ที่ยกมือไม่รู้ชื่อเพลงอะไร
เอาก็แดงกับเขียวไง
มันชัดนะ
ได้รับไปแล้ว2คะแนนค่ะ
เย้
เพลงรักนะคะ พร้อมไหมเพราะว่า
พร้อมครับ
อ่ะ
เป็นไรเดีย
เพื่อนๆคะเสียงอะไรดีคะใช่บัตร
เสียงเม่นแคระ
ไม่มี
ไม่มี
ที่ยากพี่ว่านะ
ไก่เป็ด
ไก่
ก็เป็ดเลยครับ เป็ดเลย
ครับเป็ดแควกเหรอ
ไม่ใช่
พร้อมที่จะใบ้เพื่อนหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ๋อ
ยัง
กาบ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 
ฮะเหมือนอะไร
คุณดูนี่เยอะเกินไปแล้วผมไม่ขออีกเพลงนึงอะแต่ไม่ใช่ผมจำได้ผมเคยดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ร้องไปเรื่อยๆดิผมยังไม่ได้ตอบเลย
กาบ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 
เฮ้ยมีคนตอบ มีคนตอบ
ตอบ
1 2 3 4 5 I love you
เฮ้ย
ใช่
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเนียนว่ะ
คนนี้มันเทียนว่ะ
มันสมกับที่ผมให้สัมภาษณ์ไว้แล้วก่อนหน้านี้
ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ปอด
ให้สัมภาษณ์
ไม่เคยดูรายการกันเหรอ
คือมันสมองของวง
ของแบบนี้มันอยู่ที่ปอด
ใครฟังเป็นธรณีกันแสงนะเมื่อกี้
เอาตั้งแต่คนแรกเลย
สามเพลงมันง่ายมากเลยอะ
แถมหน่อยแบงค์แถมให้หน่อย
เพลงต่อไปในเพียงได้สี่หรือหนึ่งจะยอม
แบงค์แถมหน่อย
แสดงว่านี่แบบ พี่ดูถูกศักยภาพของเด็กเกินไปว่ะ
ใช่
พี่ขอเปลี่ยน madan ขอไม่ยอมต้องถูกทุกข้อถึงจะไม่ถูกลงโทษ5ข้อ5เพลงนะรับคำท้าจาก madan นะ 5ข้อ 5เพลงนะถึงจะไม่ถูกลงโทษนะ
ร้องเพี้ยนอยู่
เสียงหมานะ เสียงหมาห้องห้อง
ครับครับ
พี่แบงค์พร้อมที่จะใบ้เพื่อนไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์เตรียมตัวใบ้เลยค่ะ
ฮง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 
สปาร์คสปาร์ค
อ๋อ
ชื่ออะไรเฉยเมื่อกี้ยังตอบไม่ได้เลย
สปาร์คเอพีไฟ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นคำตอบที่โอ้เสียใจว่ะพรุ่งนี้ ฟังไม่ออกจริงเหรอฟังไม่ออกจริง
มันถูกก็บอกว่าถูกมันลีลาทำไมมันลีลา
อย่าแก้อย่าแก้
เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
แก้ มันตอบเร็วเกินไปไงมันมีเวลา
เออคุณแบบคุณไม่ acting แบบคิดเลยคุณไม่ acting มาผมก็คิดเลยดิอะไรวะ
ก็มันง่ายอะผมจะคิดทำไมอะ
แต่คือเมื่อกี้คือกาดวงอะไรเป็นอะไร
กำลังนึกอยู่ไงนึกชื่อเพลงไม่ออกไงก็เลย
ก็ถูกต้องไปนะครับ
น่าร้อยเขาหอนก่อนแล้วค่อยตอบนะ
ข้อสุดท้ายแล้วถ้างั้นขอท้าทายหน่อยละกัน มีเสียงอะไรที่คิดว่า madan ยังไม่ได้ให้โจทย์มาไหมคะ
ผมยิ่งบ้าจี้อยู่ผมเส้นตึง
เสียงอะไรดีอ่ะ มีตัวอะไรกัน
ที่ madan ไม่มีหรอ
อยากชนะหรือเปล่าอยากชนะ
เสียงฉลาม
เสียงแมงวันแมงวัน
อันนี้พอไปได้
แมงวัน
แมวแมงวันแมวเออแมงวันดีกว่าน่ารำคาญดีเสียงไม่น่ารำคาญดี
แมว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 
เสียงแรกที่ตกลงมาแล้วให้พี่ธระทำเป็นเสียงอะไรคะ
แมลงวัน
วันครับ
เสียงแมลงวันคือเสียงไง
แมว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 
มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ
ทระพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าอย่างนั้นทระใบให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
นี่แมลงวันขึ้น
รู้ละรู้ละรู้ละ เดิมดวงใจ
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ใช่
เธอได้มาด้วยดาว ผมรู้ละเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่า
คิดถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อเพลงไม่ใช่คิดถึงหรอไม่ใช่ปะเวลาเธอไม่มา
รู้ไหมว่าฉันคอยก็คิดถึงเธอเธอคิดถึงเธอทุกวินาที แน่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 เดี๋ยวใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงคิดถึงหรอ
นะเขาลองขึ้นมา
ถึงเธอแทบใจจะขาด
ใช่ดิเหมือนจะเปิด
ตอบเลยตอบด้วยความมั่นใจเลยไป
ใช่เพลงคิดถึงไหม
คิดถึง
ใช่
ใช่ดิมันต้องใช่ดิ
มันชื่อว่าคิดถึงใช่ปะ
ก่อนจะใช่ชื่อเพลงอะไรใช่เพลงนี้หรือเปล่า
เออ
ไม่ผมร้องอ่ะใช่เพลงนี้ด้วย
เอาใหม่ดิ
เอาขอใหม่
ถูกแล้ว
ขอท่อนฮุกท่อนฮุกเลยป่ะ
เธอ
ก็เนี่ยมันร้องท่อนฮุกอยู่ตอนเนี้ย
เอาเหรอ
ตอบแล้วค่ะว่าเราจะตัดสินใจว่า
มันมีชื่อเพลงคิดถึง
เอาแล้ว
และ ELEMENT สี่คน
ตอบว่าเพลงคิดถึงครับ ไม่รู้ของใครแต่คิดถึงคิดถึงครับ เนี่ยอ่ะทำหน้านี่ไม่ถูก
ผิดแล้วผิดแล้วอย่างเงี้ยผิดแล้ว
และวัน
ว่าผิดแน่เลยว่ะ
ผิดอยู่แล้วถ้าเกิดมันถูกอันนี้มันต้องตอบเองแล้วถ้ามันถูกอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว
เป็นไปได้
แต่ของใครอ่ะเนี่ยไม่รู้จริง
เออ
อาจจะเหลือได้นะครับของหลังออเคสตรา
เออ
สรุปว่าวันนี้ ELEMENT นะคะก็ทำไปได้ทั้งหมด 5 คะแนนเต็มเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ลงโทษก็ต้องไปรอดูเพลงเต็มของเขาใช่ไหม
เรามาเต้นท่อนฮุกกันสักหน่อย
ใช่งั้นพี่ก็ร้องให้ฟังหน่อยเป็นเสียงกบแล้วกัน
ก็ร้องเพลงเราเป็นเสียงกบ
เป็นเสียงกบ
สักหน่อยมะ
5 4 3
เอาไม่ใช่คนเดียวเหรอ
ทั้งหมดดิทั้งหมดดิไม่ได้ตกลงนี่มันผู้ชนะยังไงเนี่ย
ทั้งหมดเหรอทั้งหมดเหรอ
ผู้ชนะคือผู้ให้
เอาพร้อมกันนะ3 2 1
โอบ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 ไม่ได้อะไม่ได้อะคนเป็นเอาอบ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 ไม่เอาได้ไง
อบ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 
ยังไงก็ฝากเพลงแรกของพวกเราด้วยครับ เพลง debut single นะครับ ก็ชื่อเพลงว่าทิกิชากาชานะครับผมก็เป็นเพลงแบบเต้นแบบเต้นหนักอยู่ เชื่อว่า
เพลงนี้จะได้ไปเปิดในคลับต่างๆนะฮะ
เชื่อว่าเราก็จะเป็นอีกหนึ่งวงที่เพลงเดบิวต์คือเต้นหนัก
ก็ฝากทุกคนไปเต้นไปร่วมเล่นสนุกกันใน challenge กันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะก็ฝากร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมใช่ขอฝากเพลงทิกิตากะตะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอ้อมใจอ้อมใจ
ทิกิตากะตะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง madan.fun ด้วยนะครับ